ลูกลักทั้งหลายตามเรื่องราวที่ฟังมาก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยอยู่มากเพราะว่าแคเพราะท่านบอกขุนมางรายในช่วงระยะเวลาไม่เท่าไรที่เกิดไปด้กี่ครั้งนี่ว่ากันไปทั้งห้าครั้งแล้วนี่มาก็มาเป็นครั้งที่หกหลังจาก ตายจากพระขุนเมืองมารในสภาพเป็นพระแล้วก็เป็นพระผู้ทรงฌานยำบรรษาอยู่ที่วัดอะไรดะวัดต้นจันทร์ตอนนั้นจัดว่าเป็นอารญวาสีในป่าลึกเพราะว่าการอยู่ในเมืองมันคับข้างมากไม่เหมาะกับการเจริญภาวนา ตอนหลังตอนแก่นี่แสแดงว่าการตีเมืองเนี่ยเขาตีกันแล้วมาตายกันตอนหลังตายกันตอนที่เรียกว่าขุนศรีนทราทิพย์ทงครองเมืองแล้วแล้วก็มีอายุแก่มากจึงตายการตายตอนนี้ก่อนหนะ้าจะตายก็ละทั้งหมด ทำว่าละทั้งหมดก็หมายความละภารกิจทั้งหมดปล่อยให้เป็นเรื่องของคนหนุ่มตั้งหน้าจเจริญสมถะกรรมาฐานวิปัชนากรรมาฐานยังว่าทั้งได้ทรงชาสมาบัติ <c oughs> เมื่อทรงชาสมาบัติแล้วก็ตายตายในชาญก็ไปเกิดสุนพรม ไปนอนอยู่ที่พรมแบบสบายๆหากินเรื่องพรมตลอดการนี้บาปนี่ความจริงลูกรักจะไม่ดีนะว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่ทำความชั่วนะไม่มีถ้าเราจะชดใช้บาปมันก็ใช้กันไม่ไหว มันมีทางเดียวในกิจพระพุทธศาสนาคือหน,นีบาปการภาวนาให้จิตตรงตัวการคิดถึงคุณพระรัตนไตรัยโดยเพราะอย่างยี่งโลกรักเกิดทั้งหมดหวังว่าต่อไปก็คงหมดต่างคนต่างได้พิญญาสมาบัติ การทรงปัญญาสมาบัตินี่ถือว่าเป็นคุณธรรมอันเลิศยากที่บุคคลอื่นจะพึงทําได้ไอ้คำว่าบุคคลอื่นในหมายความบุคคลภายนอกแต่ความจริงพรามเขาก็ทําได้นะืา <c oughs> นใดนนเมื่อได้ปัญญาสมาบัติแล้วขอทุกคนจงร,รักษาปัญญาสมาบัติให้คงตัว และพยายามรวบรวมบรารมีสิบระการไว้ครบถ้วนพยายามตัดสัโยน์สิบระกาตรตรณะสิบห้าปฏิบัติให้ครบถ้วนแล้วก็มีสมเดหารสี่ให้ครบถ้วนทรงศีลให้บริสุทธิ์แล้วมีทิบาทสี่บริสุทธิ์ เมื่อมีอาการทรงตัวอย่างนี้ลูกรักของพ่อทั้งหมดจะไม่ต้องเกิดต่อไปการเกิดอย่างพ่อขุนมังรายไม่เป็นเรื่องจากมังรายแล้วก็เรียรยเร่ยรายเรี่ยร่กันมาเรื่อยๆไม่ได้ความตอนนี้จากพ่อขุนสีเมืองมานแล้วก็เป็นนอนงแงะแกหลับสบายอยู่บนพรม มองดูชาวไทยสมัยพ่อขุนรามํำแหงยาวเหยียดไทยเป็นไทยด้านเหนือพ่อขุนรามํำแหงก็วางแผนดีรักษาความเป็นมิตรกับความเป็นไทยกับพระขุณเมืองรายแล้วก็พรกคุณอะไรล่ะเมืองพะเยาว รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันดีฝ่ายใต้ตีลงไปถึงสิงคโปร์การตีคราวนั้นก็เป็นการตีไม่ยากเพราะมันเป็นการรวมไทยยะมีการขัดคอกันบ้างก็ที่เมืองกระบ,บี่เท่านั้นที่รบกันมากหนะัก <c oughs> นอกจากนั้นไทยที่อยู่ที่นั่นเป็นไส้กึก เวลาการเตรียมทัพก็หันหลังให้แก่เมืองเดิมมาเข้ากับข้าศึกคือพ่อคุนลางคำแหงการยึดอำนาจมันจะเป็นของไม่ยากการเสียเลือดเนื้อกันก็น้อยมีที่กระบี่เท่านั้นที่ก็สู้หนัก่ันเบนอนพอจะสบายสบายก็เกิดเป็นไทยขึ้นมาสองพ่กอีกแล้ว นี่ก็มองมาดูไทยเอานี่ไทยเชียงแสนก็ยังมีอยู่แต่ชาเชียงไทยเชียงแสนกับไทยสุโขทัยเป็นไทยเดียวกันก็รู้สึกว่าดีแต่มีไทยขึ้นม่ไทยคือไทยทองไทยที่อะไรล่ะอู่ทองเห็นไทยแยกกันเป็นสองไทยแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นไม้เรียวหนามนีแยกกลายเป็นอันๆไม่ช้าไม่นานนักเขาก็จะหักทีละซี่สองซี่ตอนนี้เหนาจะไม่ดีสีกแล้วลูกหลานนี่มันไม่รู้จักที่จะประสานกันไม่มีความสามัคคีอ้ความบ้าลาบว่าบ้ายศนี่ไม่เป็นของไม่ดีบ้าความเป็นใหญ่ มองมามองไปก็เกิดความลำคาญใจท่าจะอยู่ไม่ได้ก็วดัดีท่านบากาพรม้มท่านก็ไปบอกนี่ท่านโป่ท่านเล่าให้ฟังนะเล่าเรื่องของพระเจ้ามังรายนะไม่ใช่เล่าประวัติขุมพ่อพระเจ้ามังรายเนี่ยถ้าเป็นคนขยันเกิดแต่คนอื่นก็อาจจะขยันเกิดจะพระเจ้ามังรายเหมือนกัน หลวพ่อเจ้าพระนันทาประกาศพรมก็บอกว่านี่พ่อพรหมจา๋าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ในประเทศไทยถ้าไทายยังแตกแยกกันอยู่แบบนี้เพียงใดพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่มีคนนับถือไม่มีคนปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาเกิดไม่ได้ฉะนั้นท่านต้องกลับไปรวมไทยให้เป็นไทยเดิมตามเดิมเอาอยู่แล้วท่านองค์นี้ก็ขยันเตือนจริงๆเลยจะลงมาเองก็ไม่ลงถามว่าจะไปไหนลนะ่ะบอกโน่นนะไปลงที่อู่ทอง ไปหาทางเข้าครองเมืองให้ได้เรียกว่าเป็นกำลังใหญ่ของเมืองอย่าเพิ่งไปเป็นพระเจ้าแผนดินเข้ามาไปเนื้อถามว่าจะให้ใครมาบ้างแล้วบอกท่านบอกว่าจะจัดเทวดาแล้วก็จัดพรมลงมาตามสมควรนี่เป็นคนจัดมีหน้าที่จัดเดียวคนจะแต่งตั้งเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีพรมจัด ระเพศจัดให้คนอื่นเขาทำงานตัวเองไม่ทำ <c oughs> นี่คุยแต่ย่ามาตื่นต่อว่าสิถ้ามาต่อว่าบอกวันเป็นหน้าที่ของพระเจ้ามังรายเขา <c oughs> เขามีความปรารถนาอย่างนั้น <c oughs> ก็ต้องบอกเขาทำอย่างนั้นหลวงพ่อก็เลยพูดแทนพระเจ้ามังรายไปนในตอนนี้นะเป็นอันว่าก็ลงมา ต่อมาเขาให้นามว่าคุณหลวงพระงัวตอนนี้ก็หาทางที่จะรวมไทยเข้ามาเป็นไทยเดียวกันนี่ใครบอกว่าพระเจ้ามังรายองค์นั้นมาเป็นพระเจ้าลิไทยนี่ไม่ใช่ความจริงเป็นตอนเป็นพ่อคุณหลวงพระงัวนี่รู้สึกว่าเป็นคนใช้วิธีการทั้งสองอย่าง คือรบด้อาวุธแล้วก็รบด้ลิ้นการรบด้วยลิ้นนี่ถือว่าเป็นการรบที่มีความสำคัญกว่าการรบด้วยอาวธุธเมื่อหาทางไปตีเมืองสุขโขทัยเข้ามารวมกันไม่ได้เมื่อเท้าพระเจ้าทองเข้ามายึดมาตั้งเมืองใหม่ที่หนองสนม เมื่อหาทางตีเมืองไม่ได้ก็เอาใหม่เจนจาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพราเข้าไปหาพระเจ้าลิไทยว่าคนไทยเรานับถือพระพุทธศาสนา <c oughs> เวลานี้พระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,ากระจายไปเราควรจะรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดเป็นโม่ จะได้เป็นหลักฐานในการสร้างความดีของคนไทยว่าเจ้าดิไทยท่านก็เป็นคนดีโอเคด้วยไม่ถือโทษโกรธเครืองว่าการยกทัพไปตีท่านต่อมาก็ได้พานนิมนต์พระสงฆ์ให้มาทำการสังขยาาพระไตรปิฎก <c oughs> ตอนนี้ก็ไม่ควรจะเรียกว่าสังขยนาคือรวบรวมพระธรรมวินยัยใครรู้อะไรใครมีตำราอะไรก็เข้ามาประสานกันแล้วต่อมาก็ราตนาประสงค์ให้ไทยรู้จักกลัวบาตรู้จักทำบุญร่างไรไรรภูมิพระร่วงขึ้นมา <c oughs> การร่างไรภูมิพระร่วงนีความจริงพระร่วงไม่ได้ทำ เป็นดาสาสนุปธรรมเป็นผู้ปรระธรมแล้วก็มีพระขุณหลวงพระโงวงไปร่วมด้วยเรียกว่าทั้งสุขโขไทยลายุธิยาร่วมมือกันนี่นก็สร้างพปะพุทธชินราชสร้างพุทธชินสีสร้างภาษาขยมุนีขึ้นมาเป็นมิ่งขวัญของเมืองไทย เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะอยู่ได้โดยเหตุสามเศร้าเดียกันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พระพุทธจินนาชาหมายถึงพระมหากษัตริย์พระพุทธจินนสีหมายถึงพระศาสนาะสากยะมุนีหมายถึงชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะการสร้างคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของท้าโกศีสักเทวราชให้พระวิศนุกรรมมาช่วยนี่ท่านผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้นะถ้าใครไม่เชื่อก็ไปเอาคนตายมาถามดูก็แล้วกัน แล้วก็ต่อมาภายหลังก็มีโอกาสเขารวบรวมไทยให้เป็นไทยเดียวกันเป็นอันว่าสุโข,ขทัยกับกรุงศรีอยุธยาก็เป็นประเทศเดียวกันนี่เปน็นว่ามีหน้าที่รวมไทยกันเท่านั้นเรื่องทั้งหลายนอกจากนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เขียนไว้แล้วถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่จะมานั่งพูดเรื่องประวัติศาสตร์กันนี่มันก็เป็นการไม่ดีจะกลายเป็นลื้อฟื้นหาตะเข็บดีไม่ดีแลบจะไปที่มาเข็มเข้ามันก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นอนวุวาลูกรักทั้งหลายพระเจ้ามังลายนี่เป็นพระเจ้าจอมเกิดเกิดที่ไรยุ่งทุกที เป็นอันว่าจะต้องหาทางรวมไทยให้เป็นไทยสร้างความสมัครสมานสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นเห็นไหมพระเจ้ามารายนี่ท่านทำบญจริงๆนะเวลานี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเมื่อเกิดเวลานี้ก็ดีถ้ามาเกิดเวลานี้ถ้าใช้ลัที่พระเจ้าพรหมมหาราช หรือจะใ,ใช้วัตธิพร,ร่วงโรงโรดแล้วก็หัวขายไปตามตามกันศพที่ฝังเด้อศพที่ลอยน้ำศพที่ตายนี่มันจะต้องเกินกลาดเพราะว่าปรากฏว่ามีไทยขายชาติมีไทยทำลายชาติมีชามีไทยรวมความว่าไอ้พวกขอมเก่ามันเข้ามาเกิดในประเทศไทย แล้วมันก็หวังความเป็นใหญ่ในประเทศไทยเราจะสังเกตได้ว่าจเ้าพวกขอมเก่าพวกนี้ที่เข้ามาแทรกแซงนี้เวลาที่มันพูดมันพูดดีแต่มันทำมันทำเร็วน,นี้สายคนไทยก็มักจะไม่ค่อยจำ <c oughs> เจ็บแล้วไม่ค่อยจะจำจะจำ มันจําไม่ได้เขาให้สตังอะไรก็เลิกจํากันมานั้นจําได้อย่างเดียวจะให้สตังเพียงเขาให้สตังสิบบาทเขาลงคะแนนให้เขาเขาให้สตังร้อยบาทก็ลงคะแนนให้เขาไม่ได้คิดว่าไอการที่เขาให้สตังเรามาเนะี่ยเขาต้องหากําไรชาติจะที่หายไวปนยังไงก็ช่างมัน ค่อยได้หาค่อยได้สตังก็แล้วกันนี่มันเป็นอย่างนี้ <c oughs> ที่เด็กเดกนักศึกษาต้องหนีเข้าป่าเขาดงไปเราก็ไม่โทษว่าเด็กพวกนั้นน่ะจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์จะต้องเป็นผู้ทำลายชาติอะไรเนี่ยแต่เราจะนึกจะฝันกับไปที่อย่างนั้นอย่างเดียวก็รู้สึกอยาผิดต้องมองดูน้ำใจของเขา เพราะว่าน้ำใจของเขาบางคนน่ะก็หวังผิดไปจริงๆก็มีบางคนก็ว่าตามเขาโดยไม่ได้ใช้มันสมองก็มีแต่บางคนคิดเพื่อความหวังดีของชาติอันนี้ก็มีมากที่ว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเคยพบเคยเห็นเคยคุยกัน เจตนาของเขาดีแต่ว่าไม่เป็นที่ถูกใจของคนบางพวกเราจะเห็นได้ว่าเจ้าพวกของเก่ามันมาเกิดใครจะทำลายทรัพย์สมบัติสุนกรลางซึ่ได้มาจากทรัพย์สินของประชาชนได้เสียภเสียก่อนไอคนพวกนี้มาเห็นว่าไม่ผิดกฎหมาย ทำลายได้ก็ทำลายไปความมั่นคงประเทศชาติจะพึงมีเพียงใดไม่พึงปรารถนาต้องการอย่างเดียวคือความเป็นใหญ่คิดว่าตัวดีแต่พวเดียวไล้ยิ่งกว่านั้นก็มีพพวกชอบกอบชอบโกยชอบโกงชอบกินชอบอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะนี่เจ้าพวกนี้มันเป็นพวกขอมเก่ามาเกิดทางนั้น นันคนไทยที่เป็นไทยลูกรักทั้งหลายจงรักษาความเป็นไทยคือความอิสรภาพไว้ยังไงยังไงไทยเราก็ต้องเป็นไทยแต่ว่าจะลืมว่าก่อนที่ไทยเราจะเป็นเอกราชเราต้องมีค่าขิงค่าหอมให้พินาศไปมาในสมัยเดิมฉันใด มาในสมัยนี้ก็เหมือนกันคำว่าขอมไม่ได้หมายถึงขมินนี่หมายเชื้อชาติไทยเขาเป็นคนไทยแต่ขายชาตินั่นคือพวกขอมเก่ามาเกิดมันจึงมุ่งทําลายชาติมุ่งทําลายเศรษฐกิจมุ่งทําลายความมั่นคงของชาติเป็นอันว่าพระเจ้าบางรายมหาราช เกิดเมื่อไรขยายดินแดนไทยเมื่อนั้นแล้วก็ต่อมามาเป็นรัชการที่สามของกรุงศรีอยุธยาตอนนี้ก็ขยายอำนาจออกไปมากทำประเทศไทยให้เป็นไทยขึ้นมานี่เป็นอันว่าเกิดแล้วต้องหกครั้งไปนะครั้งที่เจ็ด เกิดในสมัยรัติการที่ห้าของกรงศรีติยาคขามาเกิดแม้เกิดก่อนในการที่ห้านะตายจากขุนหลวพงพระงัวจากขุนหลวพงพระงัวตายแล้วก็ไปเป็นพรหมเพราะสมัยนั้นตั้งอย่างนิยมการเจริญกรรมาฐานเพราะอาศัยที่บุญบาร,รมีการสร้างพระพุทธรูปการรวบรวมไทยให้เป็นปึกแผน่น การสงเคราะห์บรรดาประชาชนการบำรุง,รงพระศาสนาการถวายสังฆทานการจำศีลภาวนากลับลงมาอีกทีคราวนี้บอกไม่เอาแล้วไอ้การเมืองเรื่องมันยุ่งตอนนี้ขอเป็นชาวบ้านบ้างเห็นว่าเป็นชาวบ้านดีกว่าเป็นกษัตริย์ จึงได้เกิดมาเป็นลูกของมหาเศรษฐีท so ่านหนึ่งมีเนื้อที่ประมาณแสนไร่เศษมหาเศรษฐีท่านผู้นั้นก็ชื่อมีนามว่ามีแม่ชื่อว่ามิ่ิ่นแม่ชื่อว่านะเป็นมหาเศรษฐีชื่อว่าอัมไพแต่แม่ชื่อว่าปิ่นทองพ่อชื่อว่ากองแก้วํำไมโน้นนะ พ่ออว่ากองแก้วพ่อกองแก้วก็เป็นโลกเศรษฐีแม่ปิ่นทองก็เป็นโลกเศรษฐีสองเศษรษฐีรวมกันเข้ามาก็เป็นมหาเศรษฐี <c oughs> มาตอนนี้เห็นว่าผู้คนยากจนเข็นใจความสามัคคีมีน้อยเกินไปอาศัยความเป็นมหาเศรษฐี สร้างความดีสร้างความสามัคคียื่นโยนทรัพย์สินให้แก่บรรดาประชาชนทั้งหลายให้รู้จักการทำมาหากินรู้จักเก็บหอมรอมริบได้น้อยใช้น้อยได้มากใช้มากแต่กำลังใช้แต่พอควรสงเคราะห์ที่ทำกินสงเคราะห์ในการเกษตรสงเคราะห์ในการเงินในตอนแรกท่านแม่ถึงกก็ถามว่เาเงินไปใช้ที่ไหน ให้เงินไปเท่าไรก็หมดเท่านั้นในที่สุดก็ต้องบอกความจริงแก่ท่านท่านแม่ท่านก็ไม่ค่อย่พอใจนักแล้วก็อยู่มาไม่นานนักท่านแม่ท่านก็ออกแสดงซะเองรู้ความจริงไปดูเขา้าบางทีอะไรไม่ชอบใจท่านท่านก็บอกที่ตรงนั้นมันยังไม่ดีสงเครา,าะห์ก็ยังไม่พอให้การแนะนําไม่ดีให้การศึกษาไม่ดี ช่วยแบบนี้จนทั้งประเทศไทยมีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาบรรดาประชาชนมีความสุขในสมัยราชการที่ห้าของกรงศรีตยาให้ราชการที่ห้านี่มีนามว่ายังไงก็จำไม่ได้แล้วนะขี้เกียจสอบสวนทนพยานเพราะว่าอะไรเพราะว่าลิกไปสอบสวนทนพยานเขาปรยุงยุ่งแบบเปล่า ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์เป็นอันว่าเจ้าเศรษฐีอภัยอาเศยเสียมภัยในอายุไม่นานอกอายุได้ประมาณไม่ไม่ไม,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 ไม่ไม่นานมากนักก็ตายตายไปแล้วก็เนี่ยตายเพราะอาศัยการสร้างบุญบารมีดีก็เป็น,เป,นเป็นบัจจัยท่านมหาเศรษฐีท่านวันนี้ไปเกิดเป็นพรหมตามเดิม อ้ารัยการที่ห้านี่เห็นที่พระเจ้าลั่นทองสักก็ไม่รู้เน้นตอตอบมาอีกอ่าเออขอขอภพยนะถ้ามันพลาดไปมาเกิดเป็นสมัยครั้งที่แปดไปอยู่เป็นทุมสมบายสบาย เขาก็บอกว่าเออประเทศไทยมันไม่ดีแล้วละคนรายงานอะไรการอะพระรามีสวนอะไกันนี่ห้างเออขาบอกว่าประเทศไทยมันไม่ดีแล้วโนดไปดูทีไทยหลวมหัวหลวมไทยข้นมาแล้วพมา่ามันกินกันมาตงโน้นสายเหนือก็เสียไปสายใต้ก็เสียไปอริทวายก็ไม่ได้เรื่องอ,อ,อีกแล้ว ท่านคนเตือนคือใครรู้ไหมท่านคนเตือนก็คือท่านทัระกาพรมตอนนี้พ่อเทวดาจา๋าจะไปนั่งอยู่ทำไมละ่ะในฐานะที่ปรารานนาพุทธภูมด้วยความจริงเราเป็นพระเจ้ามังรายก็ลำคาญเหมือนกันนะจะนั่งให้สบายๆนัรมกาพรมท่านก็เตือน แต่ว่าท่านเตือนในสมัยที่ตนเองปราถนาพุทธภูมิใช่ไหมพุทธภ,ภูมินี้มีหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนาแต่ว่าพระพุทธศาสนาอยจะส่งอยู่ได้ก็ต้องอาศัยคนไทยเป็นสําคัญพขะโทษคนที่มีความนับถือเป็นสําคัญ ถ้าคนล้มไม่เคารพนับถือพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็อย่าทรงอยู่ไม่ได้ข้อเล่าลัดลัดถึงกายเกิดเป็นอันว่าท่านก็ถามท่านว่าท่านมังรายก็ถามท่านท่านพรมมังรายนะถามท่านบากาพรมว่าจะไปเกิดที่ไหนท่านบอกว่าไปเกิดเป็นลูกของแม่ทัพพระพันวาสา มีพระพันวสาหานี่เขาเรียกเราสององค์สมเด็จอินทราธิราชก็เรียกว่าพันวสานะหรือว่าพระเจ้าสามระยาก็เรียกว่าพระพันะพันวสาเหมือนกันพระเจ้าสามัญยาก็คือพระพบรมราชาทีสองราชการที่เก้า เป็นอันว่าอาอเป็นราชการที่เจ็ดนะราชการที่เจ็ดข้นกงกรงศีลติยาเป็นอันว่าตอนนี้เพราะคุณพอใหบอกให้มาเกิดเป็นโลกแม่ทัพท่านมังรายพรมจินต์ฐานทัาประกาศผมว่าถ้าเป็นเกิดเป็นโลกแม่ทัพแล้วก็มันก็ต้องรบก,กันหนะัก ทา่านบผมก็ถามว่าจะรักษาพระพุทธศาสนาไวา้หรือว่าจะรักษากำลงังใจตนเองให้มีสุขถ้าพระพุทธศาสนาหมดไปใจท่านจะเป็นสุขไหมท่านมังรายผมก็ตอบว่าถ้าพระพุทธศาสนาหมดไปใจชีงนี้เป็นสุขได้ยังไงท่านฉันมีชีวิตอยู่เพื่อพระศาสนา ว่าถ้าพระพุทธศาสนายัางทรงอยู่เพียงใดคนทั้งโลกจะมีความสุขถ้าพระพุทธศาสนากขยายไปได้ทั้งโลกนท่านเากาพง์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ต้องไปเกิดท่านต้องไปเกิดในตระกูลของแม่ทัพของพระพันวสาด็จสมเด็จพระอินทราธิราช เป็นอันว่าท่านมังลายพรมก็จําเป็นจะต้องรับคำแล้วถามว่าจะมีใครร่วมไปไหมถ้าบากาพรหมก็บอกว่านั่นจะจัดเทวดาและพรมร่วมไปตามสมควรอาราดาลูกที่รักสำหรับเทพหน้านี้ก็หมดสิ้นแล้วนี่ฟังนหน้าหน้าอื่นหน้าอืน่อนต่อไปสำหรับเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่าจะมากมากอยู่สักหน่อย พ่อก็จะพยายามเล่าให้สั้นที่สุดเพื่อประโยชน์ในการฟังของโลกแต่เรื่องไรเกี่ยวประวัติศาสตร์ที่ก็มีอยู่แล้วพ่อก็จะไม่พูดสําหรับฟันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูลณพูนผลจงมีแต่ลูกรักทุกคนสวัสดี